ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ เมื่อคืนนี้ ก็ได้สรุปให้นะครับ เมื่อคืนนี้ ที่แรกนึกว่าเลขออกวันนี้นะวันที่16อ๋อมาคิดได้อ๋อเป็นวันครูเลขไม่ออกนะ เลขออกพรุ่งนี้นะครับเลขออกพรุ่งนี้ตอนบ่าย 3บ่าย 4ละ ก็เลย วันนี้ก็ได้เสี่ยงทายขันน้ำมนต์อีกรอบหนึ่ง ก็ได้เหมือนกัน ก็ หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อคืนเนี่ย519 519เนี่ย รู้สึกว่าเลข5กับเลข9เนี่ย เลขตัวนี้ ที่บอกว่าไปได้มาจากต้นโพ5 9559เนี่ยกับ ที่ผมมา ทำขันน้ำมนต์เมื่อคืนเนี่ย ได้519เนี่ย รู้สึกว่าเลขคู่นี้ จะอั้นนะจะอั้นละจะอั้น คือ เจ้ามือไม่กล้ารับแล้วนะ เจ้ามือไม่กล้ารับ วันนี้ผมมาทำอีกวันที่16วันที่16นะ วันที่16อ๋อเขียนผิด วันที่16นะ วันที่16ก็ได้ เป็น98นะครับได้เป็น98 98ได้98นะ แล้วก็ผมจุดธูป ได้มา80ก็คือ เพื่อนๆก็ลองไปซื้อดูเนาะ ผมมาเพิ่มเติมให้มาเพิ่มเติมไอ้ตัวนี้แหละตัววันที่16ให้98กับ80นะ เพื่อนๆลองไปซื้อดู แต่ตัวนี้น่าจะหายากแล้วล่ะแต่ลองไปหาดูครับลองไปหาลอตเตอรี่ดู แต่ตัวนี้น่าจะพอมีอยู่98เนี่ยลองไปหาดูนะครับเพื่อนๆลองหาดู เพราะพรุ่งนี้น่าจะพอหาได้อยู่ครับพรุ่งนี้ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันนะครับพรุ่งนี้วันที่17ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ใครที่เข้ามารับชมผมก็ รับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผม จะได้ ทำเป็นวิทยาทานให้ ตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ฝากติดตามหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำให้นะ ส่วนนี้ลองไปหาซื้อดู ผมซื้อไม่ได้ เพราะผมเป็นคนทำ ผมซื้อไม่ได้ ถ้าผมซื้อได้ผมก็ซื้อละ เพราะว่า เขาบอกว่าคนที่เป็นครูบา คนที่เป็นอาจารย์ ถ้าบอกลูกศิษย์ไปแล้วมันจะไม่สามารถที่จะซื้อได้ เพราะถ้าเราไปซื้อปุ๊บ มันก็เหมือนกับไม่ขลังนั่นแหละครับ ก็เลยไม่สามารถซื้อได้ ก็ขอให้โชคดีทุกคนก็แล้วกันนะครับ ใครซื้อพรุ่งนี้ก็ขอให้ถูกเฮงๆ ปังๆ กันเด้อ ขอให้ได้กันทุกคน ก็โชคดีกันทุกคนนะครับ คืนนี้ก็ขอสวัสดีครับผม ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับผม